นักแสดงตลกเดี่ยวไมโครโฟนโดนปรับเงิน 70 กว่าล้านหลังเล่นมุกล้อเลียนกองทัพ กำลังเป็นที่สใจอย่างมากเมื่อสำนักวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจีน ได้สั่งลงโทษปรับเงินบริษัทเซี่ยงไฮ้เสี่ยวเกาเคาเจอร์มีเดียเป็นเงินรวมทั้งหมด 14,700,000 หยวน หรือกว่า 73 ล้านบาทโทษฐานที่นักแสดงตลกเดี่ยวไมโครโฟนของบริษัทแห่งนี้ ได้เล่นมุกตลกล้อเลียนกองทัพปลดปล่อยประชาชน หรือกองทัพ PLA ของจีนซึ่งทางการจีนถือว่าเป็นการดูหมิ่นและทำให้กองทัพเสียหาย นอกจากนี้ทางการจีนยังมองว่าพฤติกรรมการล้อเลียนกองทัพแบบนี้ถือว่าเป็นภัยสังคม นักแสดงตลกเดี่ยวไมโครโฟนคนนี้มีชื่อว่าหลี่หาวซื่อมีชื่อในวงการว่าเฮา เขาได้ขึ้นแสดงที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา และมีช่วงหนึ่งที่เขาเล่นมุกตลกล้อเลียนกองทัพ PLA ซึ่งเล่าว่าเขาได้เห็นสุนัขจรจัด2ตัวที่ เขารับเลี้ยงไว้ไล่กระรอกและบอกว่าสุนัข2ตัวนี้มีแนวทางการทำงานที่ดีสามารถต่อสู้ และชนะสงครามได้ ซึ่งเป็นสโลแกนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ใช้ยกย่องหลักการทำงานของกองทัพ PLA ซึ่งทำให้ทางรัฐบาลและกองทัพไม่พอใจที่ถูกนำไปเปรียบเทียบกับสุนัขจรจัด มีคนดูชาวจีนได้นำคลิปวิดีโอช่วงการแสดงดังกล่าวไปโพสต์ไว้ในโซเชียลมีเดียของจีนและทำให้ตัวหลี่ หาวซื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแม้ว่าจะมีคนดูบางส่วนที่มองว่ามันก็เป็นแค่การแสดงตลกที่ไม่มีอะไรมากกว่านั้น แต่ก็มีคนดูที่มองว่าเป็นการแสดงและเป็นการล้อเลียนที่ไม่เหมาะสม ทั้งนี้การแสดงตลกแบบเดี่ยวไมโครโฟนกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีน เนื่องจากนักแสดงมักกล้าที่จะหยิบยกประเด็นที่อ่อนไหวในสังคมมาเล่าเป็นมุกตลก ซึ่งคนดูส่วนใหญ่ก็ถูกใจแต่บางเรื่องที่อ่อนไหวมากๆ อย่างเช่นเรื่องการดูหมิ่นกองทัพจีนก็กลายเป็นปัญหาได้ ซึ่งสำนักวัฒนธรรมของจีนได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า จะไม่ยอมให้บริษัทหรือบุคคลใดใช้เมืองหลวงของจีนเป็นเวทีในการใส่ร้ายป้ายสีภาพลักษณ์อันรุ่งโรจน์ของ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนและบริษัทดังกล่าวนอกจากจะถูกสั่งลงโทษปรับเงินแล้ว ยังจะถูกสั่งห้ามทำการแสดงในกรุงปักกิ่งต่อจากนี้